นะ เมื่อกี้พี่โดนยิงอ่ะยังเลือดแทบไม่ลดอ่ะ รอหนิงกด ready เนี่ย
แป๊บนึงพี่เอาเปลี่ยนตรงไหนอยู่
โอเค
เอาละใครขับเครื่องบิน
ปาล์มไง
อ๋อปาล์มยังไม่แยกไปใช่ไหม
ปา ล์มไป pilot ปาล์มยังไม่ pilot เลย ปาล์มมันไปเยี่ยวกัน เอ้า ไม่เห็นมีใครไปได้ไป pilot หรือว่าใครขับก็ได้วะน่าจะใครขับก็ได้นะถ้าไม่มีใครไป pilot อะ ไปขึ้นรถปาล์มดีกว่าจานเตอร์ครับ โอเคโอเค อืม เฮ้ยปาขึ้นรถคันนี้รถทุ่มก่อนดีกว่า ไป
ไปไปไปเดี๋ยวครับไปรอ
โอเค เป็นกาวทีมปาล์ม pilot โอเคปาล์ม pilot ปาล์มนำหน้าไปก่อนแล้วใช่ไหมน่ะ
หนิง
ผมครับผม
เอาเนี่ยโอ้หนีนำหน้า
แป๊บแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยว
รถหุ้มก่อนเนี่ย
ผม อันนี้ก็อันนี้ผมยังไงพี่ นะ นี่คนจะพามารับหน่อย
บอกกูบอกแล้วว่าเป็นหนีมาตัวฮา แต่ว่าขับรถไกลนี่ไม่ใช่แล้วหรอก
ไม่เป็นไร
ขับรถไป
เสียงใครยิงปืนวะ อ๋อ
ไอ้ก็ที่ยิงกันหลายคันอ่ะก็คือแบบนี่ยิงยาง
ที่ไอ้หนิงอะ
ยิงยางล่วงเลย
หนิงเป็นหน่วย commander ไงพี่กับหนิงเป็น commander จานเตอร์เป็นคนขับรถเป็น driver เหมือนกัน จานเตอร์ไม่ได้ทำงานนี่ครับเนี่ย
ทำ
อ๋อแต่โดดมาเล่นเกมไม่มีใครว่าใช่ไหม
ก็เปิดสองจอเปิดจอหนึ่งเปิดจอคอมไว้
อ๋อ โอเค
วะอีกเนาะครับเนาะ
กะ
ทำเสร็จแล้วเมื่อเช้าตัดวีโอเขาแล้วเรียบร้อยแล้ว ทำแม่มากนิ้งหนา
พรุ่งนี้ตื่น พรุ่งนี้ตื่นสายๆได้นะจานเนาะ
พรุ่งนี้ไปนี่จะออกตั้งเที่ยงอ่ะหนึ่ง
เที่ยงใช่ไหมโอเคครับ
เดี๋ยวนัดกันอีกทีนึง
ก็ไปรถแห่วางเนี่ย
เฮ้ยใคร ไปด้วยไปหาเล่นด้วยกันเหรอพวกเนี้ย
โอ้พี่ผม
น้า น้องกี่อย่างไกล
เดินไป
<laughs> ไก่ใช่ เฮ้ย
แม่ง
ไปลงยากอยู่
ใครยิงยางรถวะ ไอ้หนิงยิงยางรถเนี่ย
ผมพี่
โอ้ยิงโคตรแม่น เนี่ยดูเซแล้ว
มันหักลบพี่มันได้
โน่เนี่ย
เดี๋ยว
shooting แปลว่า shooting หญิงหนิงเยอะเนี่ย
เรื่องอะไรพี่ผมไม่
อีก2 ไมล์
ไปแล้วแตก
แต่
ไปแล้วครับพี่เข้าป่ามีตอนแล้วครับ
ไฟเป็นไงล่ะ เป็นของจริงช่วงล่างพังไปแล้วแบบนี้ นี่
ไปครับพี่ตาม
อาจารย์หนิงไม่ใช่อาจารย์เต้ย อาจารย์เต้ยแกขับรถเก่งนะ ยิ่งเราขับรถเก่งในภารกิจอะไอ้พวก driver พวกความสามารถในการขับรถเราจะเพิ่มขึ้นนะยิงศัตรูยิงอะไรเงี้ยขับเครื่องบินอะไรพวกเนี้ย
แม่งไก่วะขับรถแม่งโคตรไก่เนี่ย
ตั้ง5 ไมล์อยู่นะอาจารย์นี่จะถึงแล้วครับ
ว่าจะขึ้นเครื่องบิน
1 ไมล์นี่มัน เท่ากับกี่กิโลเนี้ย พูดถึง เนี่ย พูดถึงถ้าเรามีรถมอเตอร์ไซค์ห่อคนละคันเนาะ บินยิงแม่ง
ขึ้นได้แค่คนเดียวใช่ไหมพี่มอเตอร์ไซค์
ใช่ คนคนเดียวแต่เราต้องเก็บตังค์ซื้อรวมๆแล้วเท่าไหร่ปาล์ม3 ล้านเท่าไหร่
เตรียมย่างเตรียมตัวย่างถึงแล้วนะ
โอเคครับโอเคครับ ไม่ต้องลงนะ เรายิงเคลียร์เปิดทางให้ปาล์ม โอเคยิงเลยระเบิดว่ะ ปาล์มสวยสวยอากาศตรงที่คนมันยังน้อยอยู่ ยิง ยิง อาจารย์เต้ยส่งปาล์มลงก็ได้ครับแล้วเราค่อยออกมายิงมัน ปาล์มลงไปเลย
แล้ว ไอ้ผมอยู่ไหนวะ
ข้างหลังหลังมีคนหนึ่งนะหลังตัวหนึ่งนะ หลังมีตัวหนึ่งนะหลัง
ยิงตายแล้วครับโอเคไป
แตกแล้วครับหลัง
เราเคลียร์รันเวย์ครับรอให้สตูนมาข้างหลังก็ได้อาจารย์เต้ยถอยลงมาข้างหลังครับ
รันเวย์โล่งแล้วรันเวย์โล่งแล้วโล่งแล้วโล่งแล้ว
ที่ตัดดิน
โอเค เคลียร์รันเวย์ถอยรถคนนั่นแหละแจ๋ว ถอย พามาได้ยัง
ไปยัง
ไปปามีแล้วอาจารย์เราขี่ตามปาไปเลยครับ มันให้เราไปไหนปาทีนี้
ปัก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 หมุดปักหมุดปักหมุด
ไม่เห็นว่ะ ไม่เห็นไอ้ที่มีปาล์มเห็นอยู่คนเดียว ปาล์มปักหมุดได้ไหม
เอาตามเครื่องบินไปเลยก็ได้ มันต้องให้เราขึ้นเครื่องบินมาเลยหรือเปล่า
ไหนวะ
ไม่เห็นปาล์ม
มันมาแล้วพี่มันตามมาแล้ว
ไปอาจารย์เต้ยขี่ไปก่อนครับ
ลงไปหรอ
มองไม่เห็นว่ะ
เดี๋ยว
มันอยู่ทาง
ตามทำภารกิจเทสมันอาจจะเยอะ
มันอยู่ท้ายแมปเลยใช่ไหมปาล์ม
ได้
พี่เห็นปาล์มบินอยู่ในแผนที่อยู่ เห็นแล้วพี่เห็นแล้วอาจารย์เต้ยครับขี่
ไปครับ
ปักปักปักหมุดปักหมุด
ไปตามมา
ตรงเลยครับอาจารย์เต้ยครับ
ปักหมุดให้หน่อย
มันปักไม่ได้ครับอาจารย์เยอะโอเคเดี๋ยวผมปักพอ
นะ ใกล้เออใกล้เคียงใกล้เคียงก็ได้
สเก็บให้ไหนปาล์มอยู่ไหน นี่อาจารย์เต้ยผมปักให้
โอเคโอเคไป
ปาล์มใช่ระเบียใกล้ใกล้ตรงที่พี่ปักไหมปาล์มเห็นในแผนที่ไหม ปาล์มมันขี่ไปนู่นแล้ววะ ใช่ตรงท้ายแมปไหมปาล์ม
เดี๋ยวผมดูแป๊บนึง
ท้ายที่อยู่ใต้แมปสุดอะ
ตอนนี้ปาล์มอยู่ไหน ยังไม่เห็นปาล์มเลยนะเนี่ยในแผนที่
นี่แหละพี่ เนี่ยจานเตอร์เห็นที่ผมปักไหมผมปักตามปาล์มอยู่เห็นไหม
โอ้
เออผมไปตามจำ
ปาล์มไปไหนเนี่ย
GPS อยู่นะเนี่ย
ใช่ หนิงคอยยิงไอ้พวกที่อยู่ข้างหลังนะ
ที่บอกได้ปาล์มอยู่
วอเตอร์ฟาร์มหนึ่ง ไม่เห็นปาล์มปักเลย
เราอยู่ห่างมันเลยอ่ะ
ข้างล่างสุดไหม โอ้ข้างล่างสุดของแมปที่เราเคยไปใช่สนามบินใหญ่ของเมืองไหม โอเคเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นเดี๋ยวนี่จานเตอร์ผมปักให้แล้ว นี่ครับสนามบินใหญ่ของเมืองเลยนี่ แหละไกลมากอะผมบอกเลย
เห็นนะได้อยู่
เห็นไหมจานเตอร์ที่ผมปักให้
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นเนาะ 4-5 ไมล์อะ
ตัวน้อง น้องน้องตกนั่นน่ะดูน้องอย่าให้น้องตก
รถ ข้างหลัง
เห็นมีใครตามมาเลยอย่างนี้ โล่ง
ปาล์มบินไปจนจะถึง สนามบินแล้ว มันมองเห็นในแผนที่ไหมว่ามันมีจุดแดงไหมอยู่ตรงสนามบินอ่ะ
นี่อยู่ไกลนี่แหละมันตามเรามาไกล รถมันอาจจะเร็วเท่าของเราหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่รถแรงกว่าอย่างเป็น easy ด้วยแหละ ถ้าเราเป็น hard เนี่ย
อย่ากวนน้อง เดี๋ยวก็โดนน้อง แม่มันไปไหน
ปาล์มถึงรันเวย์แล้วเดี๋ยวเช็คให้ มันมีจุดแดงไหมปาล์มอยู่ในแผนที่มีจุดแดงไหม
โอ้ เราเริ่มดูก่อน
มันน่าจะให้ปาล์มเอาเครื่องบินลงเลยแหละถ้าพี่เดานะ พอเสร็จแล้วเรา
มันมีเอาล่อออกอยู่ตาม จากตัวไหนวะพี่ก็ลืมเลยไม่ได้คัดมาละ ตอนนั้นเกมภารกิจน่ะมันมีกดเอาล่อ ลองวนกดหาดู
กดชะลอมันจะลงมันลงเองไหม มันกดเอาอะไรลงปั๊ม L3เนี่ย เออ ทีนี้ปั๊มเครื่องโอเคที่ว่าเอาเครื่องบินลงแล้ว ไอ้พวกโจรว่าโจรมันอยู่ข้างหลังเราห่างกันไปกิโลเลยหนิงดูในแผนที่อะ
โอ้ โหอาโนอาโน
มันห่างเราไกลมากอะ ปั๊มจอดยัง
มันจะหัก รอจับน้องอ่ะ
อาจารย์เต้ยเดี๋ยวชะลอก่อนก็ได้ครับ ค่อยๆไปกันครับ
ยังลงไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เห็นเครื่องบินเห็นไหม
เรา รออยู่หน้าสนามบินก็ได้ ไปตรงหน้าสนามบินครับอาจารย์
เดี๋ยวไปตั้งแคมป์รอพวกมันเลยก็ได้พี่หนุ่ย ตั้งรออยู่ด่านน้ำบินเลย เอาดักยิงมันอยู่นี่เลย
เข้าเลยนะ
ครับเข้าไปข้างในเลย ปาล์มจอดแล้วใช่ไหม
เฮ้ย
เข้า ต้องลงจากเครื่องต้องลงจากรถอ่ะอาจารย์เต้ย มันไม่ให้เอารถเข้าหรือเปล่า
จ้าดูน้องมึงหมุนไปทำไมนั่นน่ะโอ้
<laughs>
ไหนยิงเลยวะ
เฮ้ยเดี๋ยวจริงเดี๋ยวพี่ว่ามันน่าจะให้ส่งเครื่องบินเสร็จเราน่าจะให้ เราไปเป็นนั่งเครื่องบินพร้อมกันกับมันไหม มีไหม เอาแล้วเอารถเข้าสนามบินได้ไหมเนี่ย เอารถเข้าไปสนามบินได้ไหมปาล์ม งั้นเดี๋ยว ประตูไหน
เปิดแอร์มันจะเปิดหน้าต่างกันทำไมวะโอ้ ออกไปนอกกันไป
ประตูไหนมันเข้าทางไหนได้วะพี่ไม่เคยเข้า
จะโต๊ะกันอ่ะโอ้ แอปเด้อ
เออปาล์มอยู่บนเครื่องบินมันไม่เห็นวะ เดี๋ยวหนิงมันมาแล้วศัตรูอยู่ข้างหน้าเรา
เอาไง
เข้าไปสนามบินยังไงวะ ต้องเข้าไปสนามบินครับอาจารย์ครับไปช่วยปาล์มยิงอยู่ในสนามบิน
มันมาแล้วนะข้างหน้า
หนิงจัดการมัน ตาย พี่เคลียร์พวกข้างนอกครับเอ๊ะมันเข้าไปสนามบินยังไงวะ ปาล์มจอดเครื่องบินยัง จอดแล้ว ปาล์มลงจากเครื่องบินสักนิดนึงแล้วก็ลงปักหมุนให้พี่ดู ปาล์มลงจากเครื่องบินแล้วใช่ไหม เนี่ยอาจารย์เต้ยเนี่ยผมปักหมุดตรงปาล์มอะครับอาจารย์ลองขี่ไปตรงนั้นได้ไหม โอ้หนิงยิง
เฮ้ยใครโดนยิงวะ
เห็นเลยอะ Clear the airfield of Vagos มันให้เราเคลียร์สนามบิน
โอ้พวกมันตามหลังมาบอก
ใช่ใช่ใช่ มันจะมีทางขึ้นอยู่อาจารย์เต้ย
ตามอยู่ไหน
ให้เลี้ยวนี่แหละครับเลี้ยว ตรงอาจารย์เต้ยตรงไปเลยครับ ตรงไปทางนู้นเออนั่นแหละ มันเข้าได้ไหมเนี่ยไม่ได้ มันให้คนเข้าได้อย่างเดียว เออนี่ไงเข้าได้แล้ว ถามพี่ฟังพี่กำลังไป มาแล้ว ปัก ไปรับปาล์มหน่อยครับอาจารย์เต้ยให้ปาล์มมาช่วยยิงอยู่บนรถเนี่ยอย่าให้ปาล์มลงมาเร็ว โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค เราไล่ยิงพวกที่อยู่เนี่ย คนขับรถนี่เปลี่ยนมากหนิงช่วยยิงดิ
กำลังยิงอยู่พี่
โอเค เอาไงเราจะแคมป์อยู่นี่ไหม ไม่นะ โอ้เนี่ยมัน โอ้นี่เพื่อนเรานี่หว่า ไอ้พวกของวากอสเนี่ย มันกดเอาปืนออกมายิงไม่ได้เหมือนได้นี่หว่า แต่อย่ายิงมันนะ ใช่ มาทำอะไรต่อครับ ไหนตัวปั๊มอยู่ไหนเนี่ย ขึ้นรถไหมไหน
ไปไหนต่อ
มันบอกว่าให้เคลียร์สนามบินทั้งหมดนะแบบเหมือนฆ่าศัตรูทั้งหมดเอ้าใครโยนพี่วะ ปามันบอกว่าให้เคลียร์สนามบินต้องฆ่าศัตรูที่อยู่ข้างนอกให้หมดอ่ะ จุดสีฟ้าข้างนอกมีเดี๋ยวไหมปาเห็นจุดสีแดงไหม เนี่ย ปาขึ้นรถไป เพราะว่าพี่กด แปลไทยมันบอกว่าให้เคลียร์สนามบินทั้งหมดเลย แล้วใครยังไม่ขึ้น ไปเลยไปตรงจุดแดงๆเลยครับอาจารย์เต้ยครับ
ปาล์มครับเปล่า
จุดแดงๆในแผนที่เห็นไหม
ปาล์มครับปาล์มครับ
เออ
เอาครับเรื่อยๆลงบนลงบนลงบนดู
ปาล์มเห็นจุ ดแดงไหม ในแผนที่อ่ะ
มันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอก
อยู่โลก
ต้องไปยิงพวกมันให้ตายให้หมดเนี่ย
ขึ้นไม่ได้ว่ะ อ้าวใครหนิงหนิงครับนี่นะ
รอ ผมนั่งหลังเลยครับ
หนิง
อ๋อพี่ลงมาไหม โอเค
เอา อะไรวะ เอา
ได้ไหม ได้ไหม
เออแป๊บ
ได้ยัง ได้ ได้ยัง
โอเคมา
ใครยิงปืนวะโอเค เดี๋ยวรอพี่ขึ้นก่อนแป๊บนึง
เราต้องออกไปข้างนอกใช่ไหมยิงข้างนอกใช่ไหม
ปัก ใช่ใช่ไอ้จุดสีแดงๆอ่ะปามองเห็นไหม เคลียร์ไอ้พวกศัตรูทั้งหมดหรือเปล่า เออปาล์มได้ปาล์มลอง เนี่ย เคลียร์ไอ้พวกจุดแดงให้มันหมดก่อน ไหนวะมันอยู่ไหนไม่ตายแล้ว หนึ่งตัว อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ มันใช่ไหมอาจารย์ไม่น่าใช่นะ
นั่นมาคนเฉยๆเลยครับ ชาวบ้านชาวบ้านนั่นมีชาวบ้าน
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่น่าให้ออกมาค่ายพวกนี้นะอาจารย์เนาะ
ไม่รู้อ่ะ
จุดแดงมัน
น่าจะไปตรง ให้มันให้ทำอะไรวะ เรากลับไปสนามบินครับเหมือนเดิม
เดี๋ยวพี่ดูก่อน กัน
Clear the airfield of Vagos อะไรนะไว้ โอ้เคลียร์นั่นเดี๋ยวนั่นไงมันมีตัวหนึ่งครับจัตเตอร์อยู่ตรงสนามบินในฝั่งแดงๆขวามือเราอะเห็นไหม เราลองไปเคลียร์มันดูหน่อยครับ
ไหนไหน
ทางขวามือเราอะเห็นไหมจุดแดงๆล่างอะ
มันบอกให้ล่างสนามบินเลย
ก็นั่นแหละล่างสนามบินก็หมายถึงว่าทำให้สนามบินไม่ให้มีศัตรูทั้งหมดไง
มันก็ไม่มีนะเนี่ยมีแต่ข้างนอก
ก็นั่นเดี๋ยว
มีสีแดงอยู่ตรงท่าเรือฝั่งนู้นนะครับ
airfield
เนี่ยจัตเตอร์อยู่เนี่ย เนี่ยอยู่มุมเนี่ย เนี่ยสีแดงอ่ะเห็นไหมผมป้าไปให้
ดูใน YouTube ดิเปิดใน YouTube ดู
แล้วมันมีสีแดงอยู่ฮะ
ปาล์มเปิดดูใน YouTube เปิด YouTube รอเลย
นี่มันขยับหนีไปนู่นหรอ
นี่เห็นหน้าข้างหน้าน่ะ ผมกำลังยิงอยู่ครับอาจารย์ ตาย เห็นละ
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ไหนตัวนึง
ไหนลองขี่กลับเข้า
กลับใช่ไหมเนี่ย
ขี่กลับเข้าสนามบินเหมือนเดิม เดี๋ยวลองพิมพ์ภาษาอังกฤษดู YouTube ก่อนนะ
ก็ต้องเก็บไอ้พวกแดงๆข้างนอกก่อน พวกข้างแดงข้างนอกมันเข้าสนามบินไม่ได้เด้พี่นะมันอยู่ข้างนอก
พี่ก็ยังว่าอยู่
ก็ให้มันเอาแล้วมันให้เราเก็บไอ้พวกแดงๆข้างนอก เนี่ยมันอยู่ข้างนอกมันเข้าสนามบินไม่ได้ ก็ยังสู่เคลียร์อยู่นะเนี่ย
ให้ทำอะไรวะ เราไม่เคยเล่นด้วยกันด้วยไม่ใช่อะไรเลยเราเลยไม่รู้